ไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบประกาศนียบัตรให้ตำรวจดีเด่นและทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการตำรวจค่ะ ที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดพิธีวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรำลึกถึงผู้ก่อตั้งกิจการตำรวจ แสดงออกถึงความจงรักภักดีที่ยึดมั่นต่ออุดมการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ โดยมีพันตำรวจเอกสุริยารัตนกาญจนพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธี มีนายมนตราพรหมศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ผู้บังคับการกองบินเจ็ด และข้าราชการตำรวจในสังกัดเข้าร่วม
ประธานในพิธีได้เปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นนำกล่าวคำปฏิญาณอ่านสารของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และให้โอวาทแก่ข้าราชการตำรวจ และได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นของแต่ละส่วนงานในตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี และมอบทุนการศึกษาแก่บุตรของข้าราชการตำรวจจำนวน หกสิบห้า ทุนครับ